สวัสดีครับ พบกับวิรินกิตดาและรายการ My Viral My Style สำหรับร้านกาแฟ Starbucks ที่เป็นที่นิยมอย่างทั่วโลกนะครับที่อยู่ที่สหรัฐ ล่าสุดครับก็ได้มีดัม Starbucks ครับออกมาทำโดยเลียนแบบ Starbucks เลยครับ แต่ไม่สามารถฟ้องร้องได้เพราะมีคำว่าดัมอยู่ข้างหน้านั่นเอง อยากรู้แล้วใช่ไหมทำไมถึงฟ้องร้องไม่ได้ไปดูกันเลยครับ
ดัมสตาร์บัคร้านกาแฟที่เลียนแบบสตาร์บัคตั้งอยู่ในนครลอสแองเจลิส ดูจากรูปแบบร้านและโลโก้เหมือนร้านสตาร์บัคอย่างกับแกะ แต่ร้านกาแฟใช้เทคนิคเล็กๆ น้อยๆ เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกฟ้องทางกฎหมาย ด้วยการเติมคำว่าดัมเข้าไปข้างหน้ากลายเป็นดัมสตาร์บัคส่วนเมนูกาแฟทุกเมนูจะใส่คำว่าดัมเข้าไปข้างหน้าชื่อด้วย โดยร้านดัมสตาร์บัคอ้างว่าแค่เติมคำว่าดัมเข้าไปทำให้สามารถทำสัญลักษณ์ของสตาร์บัคนำมาใช้ได้ ภายใต้กฎหมายใช้งานโดยชอบธรรม ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกฎหมายลิขสิทธิ์ร้านกาแฟดัมสตาร์บัคยังใช้กลยุทธ์เรียกลูกค้าด้วยการแจกกาแฟฟรีในช่วงสุดสัปดาห์ทำให้มีลูกค้ามาเข้าร้านจำนวนมาก และกำลังเป็นที่กล่าวขวัญของคอกาแฟในโลกออนไลน์อยู่ในขณะนี้ ขณะที่ร้านสตาร์บัคทำได้เพียงเฝ้าจับตาร้านดัมสตาร์บัคเท่านั้น
ท่านผู้ชมครับในปัจจุบันเนี่ยร้าน Starbucks เนี่ยมีมากกว่าถึง 20,000 สาขาใน 60 ประเทศทั่วโลกครับรวมถึงสหรัฐด้วย และยังกำลังเป็นที่นิยมอยู่ในปัจจุบัน สวัสดีครับ